สวัสดีครับผมน็อตพรานนกครับวันนี้ผมมีรถบ้านเกรด A มือเดียวป้ายแดงออกห้างมานำเสนอพี่ๆหนึ่งคันครับ Altis สองพันสิบสอง หนึ่งจุดหก G ABS Airbag Top หนึ่งจุดหก นะครับ รถซื้อเงินสดในเล่มลำดับเดียวนะครับนะฮะ ไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใดๆนะครับเดี๋ยวผม ให้รีวิวให้พี่ๆดูรอบๆคันนะครับนะฮะ นะฮะมาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับผมเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับนะฮะผมได้มายางปีเก่าปีลึกนะครับผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับนะฮะยางปี สองพันยี่สิบห้า นี่ครับ นะฮะ ยางใหม่ๆสี่เส้นให้พี่ๆเอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับขับนุ่มๆเงียบๆเลยนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ไฟหน้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับแท้นะครับใสๆเลยนะครับไม่ต้องขัดต้องอะไรใดทั้งสิ้นเนี่ยครับแท้จะมีหยดน้ำเนี่ยนะครับไฟแท้นะครับฉ่ำๆเลยนะครับนะฮะ นะฮะมาพร้อมทะเบียนจากขนส่งจากเดิมๆจากป้ายแดงนะครับนะฮะ ก็ให้ไปด้วยนะครับทะเบียนสวยๆด้วยนะครับห้าสี่สี่สามนะครับ นะครับผมก็ให้ไปด้วยนะครับนะฮะไฟหน้าข้างซ้ายใหม่ทั้งคู่นะครับนะฮะ นะฮะไฟตัดหมอกครับนะฮะ มีมาให้ครบนะครับผมให้ดูข้างซ้ายนะครับ นะฮะ รถขับขี่ดีมากนะครับนะฮะขับดีจริงๆครับนะฮะสีผมก็ขัดเคลือบ เงาฉ่ำๆอย่างนี้นะครับรอบคันเลยนะครับฟิล์มผมติดให้ใหม่นะครับคิ้วกันศาสตร์ผมเบิกใส่ให้ใหม่เลยนะครับ นะฮะไม่มีมาผมก็ใส่ให้นะครับนะฮะดิสเบรกสี่ล้อนะครับนะฮะ นี่ฮะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับอ่ารถที่ผมทำมาทำขายผมมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับให้ดูทุกขั้นตอนนะครับนะฮะ ผมนะครับขายความจริงนะครับพี่ๆนะฮะเป็น หนึ่งจุดหก จี นะครับนะฮะ รถสวยไม่มี ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับ นะฮะแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีนะครับคันนี้นะครับชนหนักชนเบาไม่มีนะครับผมรื้อดูโครงสร้าง สวยจัดเลยนะครับนะฮะคันนี้แล้วผมก็สปาให้แล้วด้วยครับภายในนะครับ นะฮะท่อคงท่อแคทอยู่ครบหมดนะครับช่วงล่างแน่นขับขี่อย่างกับป้ายแดงไม่มีดังสักนิดนะครับขับดีจริงๆครับพี่ๆนะฮะภาษี เดี๋ยวผมไปต่อให้วันจันทร์นะครับนะฮะภาษีเพิ่งขาดนะครับ นะฮะ นะฮะ นวมคอนโซลนะฮะผมก็หุ้มให้ใหม่นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวหุ้มอย่างดีอย่างสวยนะครับนะฮะ สวยจริงๆนะครับนะฮะนี่ฮะผมขออนุญาตนะครับ นี่ครับเล่มมือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใดๆนะครับผมขออนุญาตเก็บนะครับบุ๊กคู่มือนะครับมีครบให้หมดนะครับนะฮะ บุ๊กเซ็นเซอร์ถอยหลังก็ยังมีนะครับนะฮะ นะฮะกระเป๋าหนังมีครบหมดนะครับนะฮะ เบาะ เดิมจากโรงงานนะครับนะฮะไม่ ไม่ได้ทำใดๆทั้งสิ้นผมทำการสปาให้แล้วนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีเดิมๆนะครับพี่ๆผมย้ำเลยนะครับ เบาะแท้จากโรงงานนะครับนี่ฮะ ภายในผมสปาถอดรื้อถอด ซักให้แล้วทุกอย่างนะครับนะคลิปมีก่อนหน้านี้นะครับ นะฮะ สวยจริงๆนะครับเนี่ยฮะแผงประตูเดิมๆนะครับนะฮะไม่มีพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมให้พี่ๆดูนะครับ รถนะฮะแอร์แบ็กที่พวงมาลัยอีกหนึ่งลูกนะครับนะฮะ รถไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น สามพันสามร้อยแปดสิบสี่นะครับไมล์แท้ๆนะครับผมเช็คตรวจสอบแล้วนะครับแท้แน่นอนนะครับครั้งต่อไปเนี่ยครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสามนะครับนะฮะไมล์แท้ๆไม่มีกลับไม่มีกอรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ นะฮะ สายรถก็ถือว่าใช้รถได้ดีมากนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีบอดี้สวยๆ นะครับนี่ฮะเบาะข้างหลังนะครับ นะครับผมก็ทำการสปาให้แล้วนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆแผงประตูเนี่ยครับเดิมๆนะครับ นะฮะ เนี่ยครับรถสะอาดสะอ้านนะครับเนี่ยฮะผมผมก็สปาให้แล้วหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ นะฮะ สวยจริงๆนะครับเนี่ยฮะหนังรูจากโรงงานนะครับนะฮะผมสปาให้เหมือนรถใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับพี่ๆ นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ฮะกระจกก็โตโยต้า แท้ทุกบานนะครับนะฮะกระจกโตโยต้าทุกแท้ทุกบานนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ นี่ฮะ กระจกโตโยต้าหมดนะครับเนี่ยฮะ เบาะหลังนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีแทบไม่มีคนนั่งนะครับพี่ๆนะครับ ผมสปาให้แล้วนะครับนะฮะผมให้ดูพื้นผมรถหอม นะครับนี่ฮะ หอมๆเลยนะครับนะฮะ สวยจริงนะครับนี่ฮะแผงประตู นะครับ ขับดีได้เครื่องดูโอปีสองพันสิบสองด้วยนะครับ นะฮะ นี่ฮะเบาะคนขับนะฮะ ก็อยู่ในสภาพที่ดีเดิมๆนะครับนะฮะจากป้ายแดงนะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวผม ให้พี่ๆดูห้องเครื่องนะครับนี่ฮะกระจก พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับนะฮะ กระจกข้างขึ้นลงขึ้นเร็วลงเร็วนะครับนะฮะสองพันสิบสองลงเร็วอยู่แล้วนะครับ พวกเก๊ะพวกอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ไม่มีแตกหักชำรุดนะครับ นะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับนะฮะช่องแอร์ก็ยังแน่นๆนะครับพี่เขาขับคนเดียวนะครับ นะฮะวิทยุติดหมดนะครับ นะฮะ แอร์เย็นทุกอย่างนะครับผมเก็บงานให้แล้วทุกอย่าง นะครับซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับคันนี้ ผมบอกเลยนะครับและสภาพนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับนะฮะ รถไม่มีแล้วด้วยนะครับตอนนี้นะครับ Altis ในตลาดที่สวยๆดีๆแทบไม่มีครับผมบอกเลยนะครับ เนี่ยฮะ ฝากระโปรง ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเนี่ยฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ แก้มไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับพี่ๆนะฮะ นี่ฮะดูนะฮะไม่เคยแกะไม่เคยถอด สาม อาร์ สาม แอล นะครับอยู่ครบหมดสติ๊กเกอร์เหรียญบาทเรียกว่าพี่ซื้อรถดูรถไม่เป็นผมตรวจสอบดูมาให้พี่หมดเก็บงานให้พี่หมดแล้วทุกอย่างนะครับ นะฮะ คัดมาให้พี่แล้วนะครับนี่ฮะน็อตบานเท้าฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดคันหน้าเดิมๆแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดครับพี่ๆดูครับนะฮะสวยจริงๆนะครับคันหน้าข้างซ้ายนะฮะติ๊กเกอร์เหรียญบาท สาม แอล นะครับ นี่ฮะ เม็ดอาร์คฉากเดิมโรงงานนะครับเดิม แก้มไม่เคยแกะไม่เคยถอดเม็ดอาร์คเต้าโช้คเรียงสวยๆนะครับพี่ดูแผงกันความร้อนนะครับอยู่ในสภาพที่ดีสวยๆนะครับนี่ฮะ สีก็แต้มมาจากศูนย์นะครับก็อยู่ครบหมดนะครับไม่มงไม่วัดอยู่หมดเลยนะครับนะฮะ หล่อเย็นใส่ตลอดนะครับนะฮะเครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะครับนะฮะผมขออนุญาตเดี๋ยวผมเปิดให้พี่ๆดูนะครับ นะฮะ นี่ครับ ผมให้พี่ๆดูเลยนะครับสายไฟก็อยู่ในสภาพที่ดีที่สวยนะครับนะฮะนี่ฮะเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดกาวเดิมจากโรงงานนะครับต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับ นะฮะเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ นี่ฮะแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับพี่ๆสวยจริงๆนะครับเนี่ยฮะสติ๊กเกอร์เครื่องอยู่ครบหมดนะครับ นะฮะเครื่องเดินอยู่นิ่งๆเพราะๆเลยนะครับ ผมขออนุญาตปิดนะครับ นะฮะผมมาคนเดียวนะครับ นะครับนี่ฮะ สวยจริงๆนะครับพี่ๆนะฮะ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยฮะแท้นะครับมอกเนี่ยครับโตโยต้าสติ๊กเกอร์แอร์อยู่ครบหมดนะครับและที่สำคัญนะครับแบตเตอรี่ผมก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่แกะกล่องเลยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ย้ำว่าเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ใส่ second hand ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะ พี่ดูเกียร์นะครับมองเห็นกาวเลยนะครับนะฮะกาวเดิมแดงๆนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูท้ายนะครับสวยจริงๆนะครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วผมเก็บงานให้แล้วทุกอย่างนะครับขับขี่อย่างกับป้ายแดงนะครับพี่ๆรถสมบูรณ์นะครับ หายากแล้วสภาพนี้นะครับ นะฮะนี่ฮะ ฝากระโปรงข้างซ้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับนะฮะ นี่ฮะ เม็ด สะโพกนะฮะ เม็ดอาร์สามเม็ดอยู่ครบหมดนะครับรางน้ำสวยๆเดิมๆรถไม่มีโดนไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนข้างขวานะครับนะฮะเม็ด อาร์สะโพกสามเม็ดอยู่ครบนะครับเนี่ยฮะรางน้ำสวยๆ เดิมๆนะครับนะฮะ น็อตก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดคันนี้มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะครับมาจากโรงงานนะครับนี่ฮะ ผมเปิดให้ดูนะครับนี่ฮะ ยางอะไหล่ก็ไม่เคยลงพื้นนะครับ นะฮะเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ ยาแนวจากป้ายแดงจากโรงงาน นะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน แม่แรงประแจขันล้อมีครบหมดนะครับ นี่ฮะยาแนวทั้งสองฝั่งเดิมๆนะครับ นะฮะ หายากแล้วนะครับรถสภาพนี้นะครับนะฮะ แล้วก็ผมก็เก็บงานให้แล้วทุกอย่างพี่ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว ป้ายแดง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน วันนี้ผมขายเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทกับรถที่เก็บงานให้แล้วทุกอย่างนะครับ นะฮะพี่ๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับนะฮะ หายากแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับ Altis ตอนนี้นะครับสภาพดีๆนะครับ นะฮะ ดูรถทดลองขับ พรานนกห้ากทมนะครับนะฮะรถจอดพรานนกห้ากทมต่างจังหวัดมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ นะฮะ ซื้อรถกับผมได้รถที่ดีนะครับนะฮะดูรถไม่เป็นหรืออะไรไม่ต้องห่วงครับผมขายความจริงใจนะครับนะฮะผมตรวจมาแล้วรถชนผมไม่เอามาขายครับผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะครับ นะฮะรถสวยแน่นอนนะครับ พี่ได้รถที่ดีไปใช้นะครับ นะฮะ พร้อมใช้งานครับฝากด้วยนะครับฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับผมจะเอารถดีๆมานำเสนอพี่ๆนะครับผมยังมีอีกหนึ่งคันนะครับ นะครับ เป็น สองพันสิบนะครับ นะครับ นะฮะสำหรับถ้าใครชอบดูโอคันนี้นะครับซื้อไปใช้ นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะฮะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ นะฮะซื้อไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ย้ำว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับซื้อ